เพลิงฉิมพี อ้าว เฮ้
ระวังน้ำ
สีโกศล ที่ยกกองทัพมาในครั้งนี้ต้องรอคนแอลกันก่อน
เยอะ
ถ้าแน่ใจในฝีมือเชิญ
ก็เข้ามาดู เฮ้ระวังน้ำบนผ้าใบด้วยครับ เฮ้ กองทัพทั้งสองเข้าไปท้ากันครับ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ องค์สิงหนาทกับองค์ศรีโกศล เข้าต่อสู้กันสนามรบ โอ้โห เฮ้
ตอนนี้คุณสิริโยนพโยธนาครับกำลังต่อสู้นะครับ
เฮ้ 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 นี่ครับเล็กใหญ่ไม่สำคัญ
ส่วนทางด้านพระมเหสีครับด้วยความเป็นห่วง พระสวามี ก็รีบเดินทาง
สีโกศล แม้ท่านจะยอมจำนนต่อเมียข้า ชีวิตของท่าน ก็จะรอดพ้นน้ำมือแห่งความตาย
เสียงดังมาแต่ไกลครับทักท้วงกายประธรรม
โหดจริงๆจะเอาทวนแทง
คุมตัวเธอทั้งหมด
นั่งลง
ถ้าอยากจะทราบว่าเจ้าเป็นใคร
ไม่ทำแบบนี้นะเพคะ
มาขวางหน้าในการที่ฆ่าศรีโกศล ตอบ เป็นใคร
ดูก่อนเพคะ หม่อมฉันศรีสุดา เป็นมเหสีของเจ้าพี่ศรีโกศล ที่โปรดพระองค์ท่านด้วย อย่าได้ทำร้ายเลยเพคะ หากพระองค์จะฆ่าหม่อมฉัน หรือจะฆ่าเจ้าพี่ศรีโกศลหม่อมฉันจะไม่ว่า ได้โปรดเห็นใจ หรือเห็นแก่ลูกในท้องของหม่อมฉันด้วยเถิดเพคะ หม่อมฉันขอร้อง
ที่จะบอกว่าเจ้ากำลังจะมีลูกนี่ เห็นไหมศรีโกศล ขนาดลูกขนาดเมียของเจ้ายังรักชีวิตของเจ้าเอง และทำไมเจ้าถึงคิดการต่ำๆที่จะปลดแอกประกาศเพราะฉะนั้น ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าสักครั้ง และจะมีสิ่งใด เป็นเครื่องยืนยันว่าต่อไปภายภาคหน้า แผ่นดิน ของยอทกาจะเป็นปรปักษ์กับในยอนก
ข้าขอถือคำมั่นสัญญา ว่าสองแผ่นดิน จะไม่ฆ่ากันอีก เอาอย่างนี้สิเพื่อน เรามีลูกหญิงลูกชาย ก็มั่นกันไว้ ต่อมาให้แต่งงานด้วยกัน
ถ้าท่าน มั่นใจในคำมั่นสัญญา เพื่อเป็นการสานสัมพันธไมตรี อีก20 ปีข้างหน้า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด มีลูกหญิงแล้วก็ลูกชาย เราจะนำเด็กทั้งสองคนนั้น มาแต่งงานกัน ตกลงไหม
ตกลงสิเพื่อน